สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ยามเช้านะคะ ก็ไม่เช้านะคะ 11 จะ 10 โมงแล้วนะคะ วันนี้แม่สวยนะคะ ไทยนิยมคามสวยนะคะ เมาท์มอยช่วงเช้านะคะ หลังจากไปออกกำลังกายที่สวนลูกแล้วนะคะ ก็เตรียมตัวมาจะเปิดร้าน จะมาเปิดหน้าร้านทั้งหน้าร้านไลฟ์สดทั้งหน้าร้านตรงนี้นะคะ วันนี้คุณแม่ก็มีของ ขนมาจากบ้านนู้นเยอะแยะมากมายนะคะ จะมาทำนาทีทองบ้าง เอามารีวิวแล้วก็มาแบ่งปัน FC ที่ชอบกด ชื่นชอบ F สินค้าของดีในราคาถูกนะคะ น้ำยังไม่ได้อาบนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวหลังจากเมาท์มอยเสร็จนะคะ ก็จะไปขออนุญาตอาบน้ำนะ อาบน้ำเสร็จคุณแม่จะไปเตรียมตัวเตรียมของนะคะ เพื่อจะจัดร้านเสร็จปุ๊บแล้วก็ จะเปิดตลาดไลฟ์สดนะคะ ช่วงเที่ยงนะคะ เที่ยงเป๊ะนะคะ วันนี้ เที่ยงเป๊ะนะคุณแม่จะไลฟ์สดเลยนะคะ เที่ยงเป๊ะคุณแม่จะไลฟ์สดเลยนะคะ ยังไงก็ฝากช่อง YouTube ของคุณแม่ด้วยนะคะ วันนี้ก็ ดูไลฟ์สดของคุณเสือเนาะ ก็เห็นกำลัง กลุ่มยูทูบเบอร์นะคะ กำลังทำบุญให้น้องชมพู่กันนะคะ แล้วแต่ศรัทธานะคะนี่ไม่มีการโอนเงินนะคะ ไม่มีการโอนเงินใครอยากทำบุญก็ไปทำคนละ5 บาท 10 บาท 5 บาท 10 บาท 100 บาท แล้วแต่กำลังศรัทธานะคะเมื่อกี้คุณแม่สวยก็ได้ฝากทำบุญไปนะคะ ฝากทำบุญไปนะคะ กับคุณเสือนะคะ กับคุณเสือนะคะ คุณเสือเดินพาไปนะคะ คุณเสือพาไปก็ได้เป็นสะพานบุญให้กับคุณแม่นะคะ ต้องกราบขอบพระคุณคุณเสือนะคะ เสือพาไปเป็นคนจิตใจดีงามนะคะ ก็เป็นคุณครูสอนคุณแม่นะคะ RF ยูทูบเบอร์ของคุณป้าคุณลุงนะคะ ก็เป็นคนจิตใจดีงามทั้งหมดเลยนะคะ เป็นคนจิตใจดีงาม ส่งต่อชีวิตดีๆสิ่งดีๆกับผู้คนบนโลกใบนี้นะคะ ก็ คุณแม่สวยก็ดีใจที่ได้มีส่วนร่วมในการทำบุญในครั้งนี้ด้วย ทำบุญอะไรขอให้ได้บอกมานะคะ ก็แม่ก็ช่วยตามกำลังศรัทธานะคะ ช่วยตามกำลังศรัทธา เมื่อวานนี้ก็มีชาวบ้านเอาผ้าซิ่นมาฝากให้ขายให้นะคะ ผ้าดีมาก ผ้าดีมากนะคะ ก็จะมี FC F ไปประมาณ 3-4 ผืนแล้วล่ะ คุณแม่สวยก็จะไลฟ์คืนนี้นะคะ แต่ช่วงกลางวันจะไม่ไลฟ์ผ้าซิ่นเลยนะคะ ช่วงกลางวันผ้าถุงจะไม่ไลฟ์นะคะ เราจะไลฟ์ของที่ เล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็จะเก็บของไว้ ไลฟ์เสร็จก็โอนเลยนะคะเผื่อ ใครอยากรวบรวม โอนอีกก็ไม่เป็นไรนะคะ แล้วสำหรับท่านใดนะคะ มี FC ท่านใดนี่นะคะ F ผ้ามา4ผืนนะคะ F ผ้าพันคอมา4ผืนนะคะ แล้วก็ โอนเงินให้คุณแม่แล้ว500นะคะ ถ้ายังดู YouTube คุณแม่อยู่ <laughs> โทรกลับคุณแม่ด้วยนะคะ คุณแม่ก็ลืมเมมไว้นะคะว่า คุณแม่ลืมเม้นไว้ต้องขออภัยด้วยนะคะ ทักหาคุณแม่หน่อยค่ะวันนี้ แต่ผ้าคุณแม่เก็บไว้ให้แล้วนะคะ คุณแม่เก็บผ้าไว้ให้แล้ว ช่วงหลังๆมีน้องนโมมาทำคุณแม่ก็สับสนสักหน่อยนะคะ มีนโมมีกับคุณสันกับคุณพ่อทำนะคะ คุณแม่ก็เลยสับสนนิดนึงนะคะ ทีนี้ ก็ หลายท่านนะคะที่ F สินค้าไปนะคะ ก็ยังไม่ติดต่อกลับมาเช่น รหัส1148นะคะ F กระเป๋าไว้ตั้งมันลดราคา 2-3 วันแล้วนะคะ ไม่เอาก็ไม่เป็นไรช่วยแกล้งเราด้วยนะคะ เพราะว่า บางทีท่านอาจจะมีความตอนนั้น ท่าน F มานะคะ ก็ พอ F เสร็จปุ๊บท่านอาจจะมีความจำเป็นที่ไม่เอานะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ต้องแกล้งเราด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเราออกมาเทก็กลัวว่าท่านติดต่อมานะคะ แต่ถ้าเราไม่เอามาเทของก็จะนอนอยู่ตรงนั้นนะคะ ยังไงถ้าเลย คุณแม่จะตั้งกฎกติกาอย่างนี้ค่ะ สมมติว่าคุณแม่ไลฟ์สดวันนี้ คือพรุ่งนี้ถึงตอนเย็น 6 โมงเย็น 1 ทุ่มนะคะ ถ้าท่านไม่ติดต่อมาหรือว่ายังไงถือว่าท่านไม่เอาแล้วนะคะ เราก็จะเอามาเทนะคะ เพื่อให้เวลาหนึ่งวัน เช่น คุณแม่ไลฟ์สดวันนี้กับคืนนี้ ถ้าท่านโอนได้ก็โอนเลยนะคะ โอนปึ้งปึ้งปึ้งแต่ถ้าโอนไม่ได้พรุ่งนี้โอนค่ะ พรุ่งนี้โอน พรุ่งนี้โอนถึง ตอน 6 โมงเย็นก็ได้ค่ะ ติดต่อเรามาว่ายังไม่สะดวกโอนแต่จะเอาอยู่ อย่างนี้นะคะ ไม่ใช่เงียบไปเลยนะคะ คือมันเป็นอย่างนี้ค่ะ เช่นคุณแม่นาทีทองใช่ไหมคะ กระเป๋านาทีทองแค่2 ใบ 2 ใบ ราคา 1,000 บาท เอามาในทอง 500 บาท ท่าน F ไป ท่าน F ไป ปรากฏว่าสิทธิ์คนอื่นที่จะได้ไม่ได้ แล้วท่านก็ไม่ติดต่อกลับมา อาจจะเป็นด้วยเหตุผลอะไรก็ช่างนะคะ ให้ติดต่อเรามาว่าเอาแน่นอน ถ้าท่านไม่เอาปุ๊บเราจะได้ออกมาเท วันนี้โอนไม่ได้ พรุ่งนี้ต้องโอนนะคะ พรุ่งนี้ต้องโอนนะคะ โอนเช้า โอนเที่ยง โอนบ่าย ถึงตอนเย็นก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเลยพรุ่งนี้ไปถือว่าท่านไม่รับสินค้าแล้วนะคะ เราก็จะออกมาเทนะคะ ทำไมคุณแม่ถึงไลฟ์วันหนึ่งแล้วก็หยุดไลฟ์วันหนึ่งก็คือเคลียร์สินค้า เคลียร์สินค้านะคะ ส่งสินค้าให้จบ แล้วก็เคลียร์สินค้าให้จบเป็นล็อตๆไปนะคะ ก็จะได้ส่งตามนั้นนะคะ คุณแม่ขอบคุณนะคะ FC ทุกท่านนะคะที่เมตตาคุณแม่นะคะ ที่เมตตาคุณแม่ คุณแม่มีรังนกนะคะรังนกนี่ไม่ใช่คุณแม่ไปปีนมาจากต้นมันนะคะ ฝนเมื่อวานพายุนะคะ ต้นไม้ล้มนะคะ ต้นไม้ล้มก็มีรังนกอยู่บนต้นไม้ถล่มลงมานะคะ คุณป้าเลียมแกเก็บมาขายก็อุดหนุนคุณป้าท่านนะคะ ถ้าใครอยากได้ไม่โชว์ที่บ้านก็ขอคุณแม่มานะคะ มีอยู่9ลังนะคะคุณแม่ซื้อสนับสนุนป้าเลียมเฉยๆซื้อมาลังละ50 บาท แต่ถ้า FC ท่านใดอยากได้ก็ทักมานะคะ มันสวยมาก แล้วกว่าจะทำได้นะนกกว่าจะทำได้ เราไม่ได้ปีนขึ้นไปเอาอยู่บนรังนกนะคะ เมื่อวานนี้พายุนะคะ อยู่ในเกาะ ต้นไม้ล้มนะคะรังนกก็ล้มลงมา คุณยายก็เลยเก็บมาขายนะคะเก็บมาขายเอาเงินเพื่อประทังชีวิตนะคะ เพื่อประทังชีวิตคุณแม่ก็ช่วยคุณยายเท่านั้นนะคะ ไม่ได้เจตนาว่า ไปทำร้ายสัตว์ หรือไปเอาบ้านสัตว์ มาขายนะคะ เพื่อสร้างประโยชน์ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าพายุนะคะ พายุถล่มเกาะนะคะ เมื่อวานนี้ เกาะดอนสวรรค์น้อยที่คุณยายอยู่นะคะ ต้นไม้ล้มระเนระนาดนะคะ พอดีรังนกนะคะอยู่ในต้นมะขามก็ล้มลงมา มีรังนกอยู่9รังแต่รังนกสวยมาก FC ท่านใดอยากได้นะคะ แจ้งคุณแม่นะคะ คุณแม่ให้ฟรีนะคะ ไม่ได้ขายเอาไปห้อยไว้ในบ้านสวยมาก วันนี้นะคะคลิปเมาท์มอยก็จะขอจบนะคะคุณแม่จะไปอาบน้ำ เตรียมตัวเตรียมของที่จะไลฟ์สดนะคะ ยังไงฝากช่อง YouTube ของคุณแม่ด้วยนะคะ ช่องไทยนิยมครามสวยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งให้คุณแม่ด้วยนะคะ คุณแม่ก็อยากเป็น YouTube เต็มตัวนะคะ อยากเป็น YouTube เต็มตัว อยากได้คุณสมบัติในการโฆษณาได้อย่างเงี้ยค่ะ คุณแม่ยังไม่ได้เลยเนาะเพราะว่า ค่อนข้างจะเยอะ 4,000 คลิปหรือ 4,000 ชั่วโมงประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ฝากช่องด้วยนะคะ ขอให้ FC สายบุญทุกท่านนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยไม่เจ็บไม่จนมีแต่ความสุขนะคะ มีแต่ความสุขนะคะ อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้กับแม่สวยอยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้กับลูกหลานนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ